ในมือถือของเขานะ เต็มไปด้วยรูปของคุณค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าในมือถือของเขานะ เต็มไปด้วยรูปถ่ายของคุณ รูปภาพของคุณ ทั้งในลักษณะที่คุณอาจจะโพสต์เองแล้วเขาก็เซฟเก็บไว้ หรือในลักษณะที่เขาอาจจะถ่ายรูปคุณไว้ แอบถ่ายรูปคุณไว้นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาคลั่งรักคุณหนักมากนะ หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณค่อนข้างมาก ต้องบอกเลยคุณคือคนสำคัญของใจเขานะ เป็นคนที่เขาแคร์ความรู้สึกมากๆ แล้วก็มีความคลั่งรักคุณหนักมาก เพราะฉะนั้นแล้วในมือถือของเขานะ เต็มไปด้วยรูปถ่ายของคุณ ทั้งรูปที่คุณโพสต์เองแล้วเขาไม่มีเซฟเก็บไว้สิจ๊ะนะ รวมไปถึงรูปที่เขาถ่ายคุณเอง รวมไปถึงรูปที่เขาแอบถ่ายคุณนะ มีทุกอิริยาบถดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยรูปถ่ายของคุณเนี่ยเต็มมือถือเขาเลย เต็มเครื่องของเขาเลยในมือถือของเขามีแต่รูปถ่ายของคุณค่ะ ทั้งแอบถ่าย ทั้งเซฟเก็บไว้ ทั้งรูปที่คุณถ่ายที่ไหนก็แล้ว แต่เขาเซฟเก็บไว้เป็นอัลบั้มเลยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่า ในมือถือของเขาจะเต็มไปด้วยรูปถ่ายของคุณ เพราะพลังงานของความคลั่งรักสูงมาก นะ มีความคลั่งรัก มีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณสูงมากนะแล้วก็มีความ เห็นคุณเป็นคนสำคัญของใจนะ เห็นความสำคัญของคุณอย่างมาก แล้วก็หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณมากมายซะเหลือเกิน เพราะนั้นถ้าดูจากพลังงานตรงนี้นะ มีรูปของคุณเยอะมาก เพราะว่าส่วนหนึ่งนะเขาดูรูปของคุณเพื่อคลายความคิดถึงนะ มีความรัก มีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณ มีความคิดถึงคุณนะ มีความรักให้กับคุณมากๆ ใครรับทำนายอย่าลืมพิมพ์ทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะๆนะคะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณ แล้วก็ยืนยันว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณ แล้วก็เป็นการสื่อสารบอกเขาไปด้วยในตัวนะว่าไม่ต้องเซฟแล้วนะ เดี๋ยวส่งให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ และก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย